อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Roblox เองเนาะกันอย่างในแบบที่มีชื่อว่า Anime Tales นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะในส่วนของคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้นะเป็นการรีวิวเจ้าตัว map ทาง Anime Tales ไปนะคะก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยหลังจากที่ไปฟาร์มมาชั่วข้ามคืนคืนนึงเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปสุ่มหาตัว summon นะคะหรือว่าสุ่มหาตัว skin นั่นเองว่าในจำนวนตัวที่เราไปฟาร์มมาเนี่ยจะมีตัวตั๋วเนี่ย summon นะคะจะอยู่มีประมาณ 1,890 นั่นเองซึ่งสุ่มได้ประมาณ 100 เลยนะถือว่าเยอะมากๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองประเดิมนะคะสำหรับเจ้าตัวการสุ่มว่าในวันนี้จะสามารถกลายร่างเป็นตัวละครอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็จะมีโอกาสสุ่มได้ skin ระดับสีทองหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองดูในคลิปวิดีโอพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะในจำนวนประมาณเกือบ 1,900 ตั๋วนั่นเองแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันเนาะหลังจากที่ไปฟาร์มมานะคะก็ไปฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆนะคะโดยการ AFK อยู่ในนี้นี่แหละซึ่งเราไปฟาร์มเป็นพวกแบบตัว character อะเนาะอะก็ตรงนี้เนี่ยลืมบอกไปเลยนะคะหลายๆอย่างในส่วนของตัวอัปเกรดทุกคนสามารถนำในส่วนของเหรียญเนี่ยที่ได้จากการ AFK นะคะมาทำการอัปเกรดตัวจำนวนคูณของค่า stat นั้นๆได้อย่างเช่นตัว Strength Defense เนี่ยเราก็ฟาร์มไปปกติใช่ไหมถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยตรงค่า Weapon แล้วก็ Speed เนี่ยคือเราจะเน้นอัพ2ตัวนี้เราเนี่ยได้ทำการเพิ่มจำนวนเหรียญนะคะในการอัปเกรดซึ่งก็คือจะเพิ่มจำนวนเหรียญในการคูณมากขึ้นแต่ว่าตัวคูณในการฟาร์มเนี่ยก็คือจะง่ายขึ้นด้วยเช่นกันเช่นเราอัพค่า Weapon ใช่ไหมคูณ2ก็คือประมาณ damage 10ตอนนี้ก็คือจะเป็นคูณ4เรียบร้อยก็คือจะสูญเสียเงินไปนะคะแต่ว่าในการโจมตีเนี่ยคือโจมตีก็คือแบบจะฟาร์มแรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวตีให้ดูนี่ประมาณนี้บวก20ก็คือแบบว่าอย่าลืมไปอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะคะถ้าใครอยากฟาร์มตรงไหนก็สามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มจำนวนตัวคูณได้เลยพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่ม summon กันเลยดีกว่านะคะในคลิปเมื่อวานนี้สุ่มได้ริมารุไปนะมาลองดูซิว่าประมาณ 1,900 คือมันเยอะมากเราจะมาลองสุ่มแบบ100ไหมนะเราน่าจะต้องสุ่มได้แค่5อันเองเหรอโอ้โอเคอ๋อมันมีริมารุแบบสีฟ้าด้วยเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวนะมันสุ่มได้แค่5อันเองค่ะสูงสุดงั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มไปทีละ5ครั้งเลยเนาะเพราะว่าสุ่มแบบทีละ1ครั้งเนี่ยน่าจะนานสูงสุดได้แค่5ครั้งนะคะเอามาลองสุ่มกันต่อ1 2 3สีทองเหอะอุ๊ยอันนี้ออกมาดีนะแต่ว่ามันมีโอกาสได้แบบคูณ2ไปเลยนะคะสำหรับบางตัวละครที่เราสุ่มไปได้อยู่ได้อยู่เอาล่ะมาสุ่มกันต่อนะคะผ่านไป 1,755 ยังไม่มีสีทองออกนะอันนี้ออกปะโอเคยังนะมีโกคูกับตัวอาจารย์คาคาชินี่น่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาสุ่มกันต่อนะคะ 1,680 ตัวแล้วสีทองมาเหอะชึบ ยังว่ะ ยังว่ะ มีซาสึเกะออกมาแค่คูณ 2 แค่ตัวเดียวนะคะ ตอนนี้ ไปกันต่อ สีทอง ยังไม่ออกมากันเลย เอ๊ะ หรือว่าถ้าเราสุ่ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะลองไอ้นี่ดู โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง ลองสุ่มแบบรอบนึงดิ โอเค Go Soul Stone God Speed Assassin นะคะ ได้มาเป็นคิรัว สุ่มแบบ 5 ครั้งดู หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ออกว่ะ มันจะมีบางตัวนะคะที่เป็นสีทองเนาะ ไม่รู้ว่ามันน่าจะแตกต่างกันอยู่นะ ถือว่าเกลืออยู่นะเนี่ย <laughs> เอาไป ลองดู นี่ไง ได้มาแล้วนะคะ ริมารุสีทองหนึ่งตัว มาแล้วเรียบร้อย อุ๊ย โอกาสออกยากมากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สุ่มต่อ ออกมาไหม ไม่ออกนะคะ โอเค ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ สงสัยต้องไปฟาร์มมาเพิ่มนะคะทุกคน ประมาณหลักพัน สุ่ม 100 กว่าครั้งเนี่ยไม่น่าพอนะ ในการที่จะหาตัวสีทองให้ครบเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ออกนะ ตอนนี้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยเหมือนจะมีริมารุนะคะ ที่เป็นตัวสีทอง นอกนั้นไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะ โอเค อันนี้ โอ้โห อันนี้เกลือจัด อันนี้เกลือมาก ยังไม่มีออกนะคะ สุ่มรัวๆ เดี๋ยวเราน่าจะสร้างคลาสสกินได้หลายตัวอยู่แหละตอนเนี้ย อันนี้ก็ได้มาเป็นเวจิต้าคูณ 2 นะคะ ถือว่าคุ้มนะ สุ่มแบบทีเดียวแล้วได้ตัว 2 ตัวอัญมณีเนี้ยได้อยู่ เพราะมันสามารถเอาไปอัปเกรดได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ริมารุแบบปกติเลย โอเค อันนี้ก็คือคูณ 2 ซาสึเกะมา สุ่มกันต่อฮะ ยาวๆ 999 เลขสวยนะเนี่ย ดูดิ เกลือนะ ยังเกลืออยู่ ไปฮะกันต่อ เร็วๆ แบบรวดเร็วทันใจนะคะ อันนี้ก็เกลืออยู่นะคะทุกคน โอเค ไปรวดเร็ว สุ่มมันมีแบบสกิปปะเนี่ย มันค่อนข้างช้านะ คูณ 2 โกคู โอเค นอกนั้นไม่มีตัวสีทองนะตัวนี้ ไปกันต่อค่ะทุกคน 780 ไป อันนี้ก็ยังไม่ออกนะคะ คูณ 2 เมกุมินกับอาจารย์คาคาชิไปนะคะ สำหรับหินโซลสโตน มีอะไรอีก สุ่มให้หมดไป อันนี้ โอ้ โอ้ อันนี้ 3 ตัวเลยนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาไปกันต่อ ยังเหลืออีก 629 ตัวนะคะทุกคน ได้อยู่นะ อันนี้ ตอนนี้สีทองอะ่ะ มีออกแค่ตัวเดียวนะคะ ยังไม่เห็นตัวอื่นออกเลย หรือว่าจังหวะนี้เราจะลองสุ่มทีละครั้งดีไหม เอาจริงมันก็โอกาสออกยากอยู่นะ สุ่ม 5 ครั้งอีกสักรอบนึงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมโซโลมาเป็นงั้นอะ เอ๊ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขอสุ่มไปเรื่อยๆก่อน สุ่มไปเรื่อยๆแป๊บนึงนะคะทุกคน ทำไมโซโลมันเป็นแบบนั้นเลยอะ อ่ะ แป๊บนึงนะ ขอลองไปกดที่เมนูแล้วตามด้วย Inventory สิ หน้านี้ อ๋อ มันมีโอกาสได้เป็นตัวด้วยเหรอ อ๋อ เฮ้ย โซโลโคตรเท่เลย โอเค เราได้มาเป็นตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมโอเคนะเราได้โซโลมาเป็นตัวเลยแสดงว่ามันมีโอกาสที่ไม่ต้องเก็บ Soul Stone นะ ก็คือสามารถอัพให้กลายเป็นไอ้นี่ได้เลยนะทุกคนสำหรับตัวละคร อุ้ยดีอยู่ โอ้ดีอยู่อ่ะสุ่มสุ่มสุ่มต่อเพื่อออกอีกไหมเรียบร้อยนะคะ สุ่มให้หมดนะ ประมาณ 400 แล้วตอนนี้คือเราได้ตัวละครโซโลมาแบบที่ไม่ต้องทำ craft Soul Stone แล้วเรียบร้อยอ่าฮะ อันนี้ก็โอเค แสดงว่ามันน่าจะมีโอกาสออกตัวสีทองเลยปะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ มาสุ่มให้หมดแบบรวดเร็วทันใจ อันนี้ก็เกลืออยู่นะคะทุกคน มีออกสีแดงแค่สองเอ้ยโซน่าจะออกเป็นตัวนี้น่าจะค่อนข้างเกลือหรือเปล่า เป็นตัวแบบไม่ได้ระดับดีมากนะคะ ไม่น่าจะเป็นสีทอง โอเค มา อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว สุ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะคะทุกคน อีกรอบนึง อีกรอบนึง เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือตู้เกลือเลยเรียบร้อยไปโดยปริยายเดี๋ยวเราไปหาลูซี่กันดูนะคะว่าเราเนี่ยสามารถ craft เป็นตัวละครอะไรได้บ้างเนาะเออเดี๋ยวเราจะไปลองคุยกับลูซี่ดูกันนะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองคุยกับลูซี่ดูนะคะว่าเรา craft ได้กี่คนแล้ว เดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดโซโลมาทำหน้าที่อะไรนะWeapon Master อ๋อโอเคเป็น Weapon Master ใช่ไหมอันนี้ยังนะคะ ไปลองคุยกับลูซี่ดูซิลูซี่ขอดูหน่อย ตัวระบบครับเอ๊ะ I want to upgrade a skin อะคือไอ้นี่ใช่ไหมซิงเกิลมันเป็นตัว common นะคะ ปกติเลยสำหรับโซโลในการอัปเกรดก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ ใช้ชิ้นส่วน Soul Stone 30 เนาะพร้อมกับว่าต้องมีเอเนี่ยประมาณ 250 นะคะในการอัปเกรดลูฟี่ก็ยังอัพไม่ได้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมี โอ้โห อัปเกรดเกือบไม่ได้เลยนะ อัปเกรดยังไม่ได้สักตัวนะคะ แต่ว่าตัวที่ใกล้ที่สุดเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวนี้เนาะกับตัวนี้ไมกี้สีทองของริมูรุเนี่ยได้มาแค่นี่สองอันสองอันเอง อันนี้คือค่อนข้างเกลือนะ อันนี้ไม่รู้ว่าต่างกันไหม อันนี้ไม่รู้มันต่างกันตรงไหนอ่ะทุกคน ใครรู้บอกได้นะระหว่างสีทองกับสีฟ้าเนี่ย ใครรู้บอกได้นะคะ มันเก่งขึ้นแน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มค่า stat อะไรไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มาสุ่มเอาไว้ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับตัวละคร summon นั่นเองนะ คือเอาจริงคือมันก็ดีอยู่นะทุกคน อุ้ยยังมีอีก50ตัวเหรอ ลองสุ่มแบบทีละหนึ่งครั้งดิ ไมกี้ โอเค สุ่มอีกสุ่มอีก ในการ AFK เนี่ยค่อนข้างง่ายมากนะคะ AFK เฉยๆเขาก็ให้ตั๋วมาคือแบบนี้เขาใจดีมาก แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะในการกว่าที่จะได้หลักพันมาในการสุ่มเนี่ย สุ่มอีกรอบนึงดูซิในตัวอะไร ลูฟี่นะ ลูฟี่ ลูฟี่ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับการสุ่มตัวละครนะคะ summon นะ หรือว่า Soul Stone นั่นเอง ซึ่งเอาจริงคือได้ตัวละครมาแบบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะโซโล แล้วก็เดี๋ยวลองคุยกับโซโลตัวนี้ซิ Weapon Master นี่คือเราต้องเป็นโซโลก่อนปะ You need to be rank 7 อ๋อ เออ ไม่ได้อยู่ดีแฮะ โอเค ก็รีวิวเอาประมาณนี้นะคะสำหรับการสุ่มตัวละครนั่นเอง หรือว่า Soul Stone Summon นะคะ จากในตู้นะคะ ประมาณ 1,900 โซ 1,900 ตัวนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เกลือนะ จริงๆถือว่าดีมากๆเลยนะ ที่ได้ตัวละครมาแบบนี้ คือแบบได้มาเลยอ่ะ ก็สามารถเก็บตัวเนี่ยไปทำการอัปเกรดได้ต่อเลยสำหรับโซโลนะคะ อุ้ย ยังไม่จบไม่สิ้นนะ สุ่มอีกรอบนึงไป ไหนดูซิได้ตัวอะไร อาจารย์คาคาชินะคะ อันนี้เรียบร้อย ได้อยู่ เดี๋ยวขอลองดูใหม่อีกรอบนึงนี้มันมีตัวไหนที่มันจะพออัปเกรดได้แล้ว craft skin มันมีเลื่อนลงไปอีกปะ เหมือนตัวที่โอกาสใกล้สุดเนี่ยจะเป็นไมกี้นะคะยังขาดอีก 2 ตามด้วยอาจารย์คาคาชินะ โอเค ได้อยู่ฮะใกล้อยู่ใกล้อยู่ก็เรารีวิวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวอาจจะไปฟาร์มเพิ่มเติมอะไรมาเนาะ ส่วนเมื่อวานเนี่ยลืมบอกในส่วนของตัวระบบตรงนี้ไปเลย การลงบอสนะคะ การลงบอสเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยสามารถไปลงบอสเพื่อรับในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมซึ่งเราลืมให้ดูตรงนี้ Details นะคะนี่มันก็จะมีโอกาส drop เป็นพวก accessories นะคะ แล้วก็ soul stone ของไอ้เจ้าตัวนี้มาได้เลย ซึ่งเจ้าตัวไคโดเนี่ยก็มีเหมือนคล้ายๆกับริมูรุเลยนะคะ มันจะมีเป็นแบบตัวมาปกติ 2%หรือว่าโอกาสที่จะได้เป็นแบบสีทอง 0.1%นะคะ พร้อมกับพลังเนาะของไคโดนั่นเอง ซึ่งถือว่าแจ่มมากๆนะ ส่วนแบ็คบิ๊กมัมเนี่ยก็เหมือนกัน นี่อารมณ์คล้ายกันเลยนะคะทุกคน ก็จะมีเป็นสีทองด้วยนะ นี่ประมาณนี้ ส่วนไอ้เจ้าตัว skill เนี่ยเมื่อวานลืมให้ดูไปอีกเช่นกันเนาะ ตรงนี้เลยให้มากดที่ ability ใช่ไหมทุกคนจะสามารถมากดที่ power ตรงนี้ก็ได้ คือมันน่าจะเป็น power ที่เล่นในนี้จริงๆเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่มี ส่วนอันนี้เนี่ยคือ arena power ที่เราได้ทำการลงให้ทุกคนได้ดูเมื่อวานนี้ เป็นการไปลงสู้ arena นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับแต่ง skill ในการที่เอาไปลง arena ได้เช่นกันนะ ว่าอยากจะเอา skill ไหนใส่ลงไป ซึ่งเหมือนจะใส่ได้สูงสุดประมาณ 5 skill ด้วยกันนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็สามารถสวมใส่ไปได้เลยนี่ว่าอยากจะเอาพลังไหนไปนะ อันนี้ขอไม่เอาไปละกัน อันนี้ไม่รู้ว่าดีไหมนะ แต่กด EQ ไปที่ Z นี่ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะเอาพลังไหนไปอะไรยังไงเนาะ ถือว่าเป็นพลังที่แจ่มสุดๆนะคะทุกคน อ่ะ ก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับทางแบบ Anime Tales นั่นเอง นี่สวมใส่ได้ประมาณ 5 skill เลย เวลาลง Arena ก็คือปล่อย skill ได้จุใจเลยเนาะ ส่วนวันนี้นะคะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแบบออกใหม่คือมาเยอะมากๆ ก็อาจจะรีวิวไปเป็นทีละ map แล้วกันเนาะ ส่วนวันนี้นะขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันฮะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม